Bad enough life, we've earned it. Don't tell the others, but it's all getting old. I mean, how many more times must our stories be told? And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well.
สวัสดีครับพบกับผมนะครับ DJ KUNG CHANNEL วันนี้เราจะมา เนี่ยเป็น เนี่ยผมจะมาสอนทำ แบบนี้คุณจะทำ channel ฮะแล้วคุณอยากมีปกครับ ปกแบบเท่ๆครับ ปกแบบ เดี๋ยวผมให้ดูฮะ เอ้ย หรือเอาไปตั้งหน้าจอก็ได้นะครับ นี่หรือปกแบบนี้ฮะนี่ฮะ ปกแบบนี้ฮะ เห็นไหมครับที่มันเป็นลายไทยครับข้างหลังครับ แล้วข้างล่างเขียนว่า DJ KUNG CHANNEL นั่นแหละครับ คุณอยากได้ไหมครับนี่ฮะนี่เลยครับ ซูเปอร์มิฮะ ใช้ดีมากเลยฮะเดี๋ยวผมสอนโหลดนะครับ เดี๋ยวผมทั้งสอนโหลดทั้งสอนทำเลยครับ นะก็เอ้ยเดี๋ยว เขียน ตามผมเลยนะครับ เขียนตามผมเลยนะครับ นี่ฮะ เสร็จแล้วครับแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ก็คงจะเห็นแอปตัวนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับแอปนี้แล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับ แล้วก็เลยดาวน์โหลดเลยฮะ ดาวน์โหลดเลยนะครับดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลดเลยผมดาวน์โหลดแล้วนะเพราะว่ากลัวมันช้าครับ แต่ทีนี้เราเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลย ครับเข้าไปเลย ก็เข้าไปครับ มันมีให้เลือกทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับ คุณจะเลือกผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้เนี่ย ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้หรืออันนี้นี่แหละครับผมเลือกผู้ชายนี่ ผมเลือกผู้ชายนะผมจะเอาหน้าก่อนนะครับ ต้องการหน้าแบบนี้ฮะนี่ ผมต้องการหน้าแบบนี้แล้วก็ต่อไปฮะผมขอเป็น ตรงนี้ไงดีอ่ะ ส่งคนนั้นไหม ครับ ไปเท่ๆครับ ก็กาวข้างนั้นนะครับ มาผมขอส่งนี้กันแน่ นะก็เสร็จทีนี้ก็เราเอาฮะ เราไม่มีอันนี้หน้าตาครับ นี่ เดี๋ยวผมดูแป๊บนะครับ การแบบไงบ้างนะ ไม่มีแล้วนะครับ ต้องการ เนี่ย โหหนังเท่นะครับเลือกได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเลือก เดี๋ยวผมขอเลือกก่อนนะครับ ขอเป็น อันนี้แหละเนี่ย ก็ตานี่ครับผมขอเป็นตาแบบนี้แล้วกันนะ นี่นะนี่ นี่ต่อไปก็ตาเสร็จแล้วใช่ไหมครับคิ้วนะครับ นี่ไหมครับแบบนี้โอเค ต่อไปครับคิ้ว แล้วใช่ไหมครับคิ้ว เฮ้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้อ๋อ ผมก็เลือกตามปกติเลยนะครับจะเลือกอันนี้กันนะ อันนี้ผมขอเลือกเป็นอันนี้กันเอาไหม คุณจะเลือกอันไหนได้เลยนะก็ตามสบายอะ ไปก็หูนะผมขอเป็น แบบหูเหมือนผมอะ คนนี้เหมือนหูเหมือนผมเลย หนวดไม่เอาครับไม่ใช่ดี อันนี้ก็ไม่เอาครับ อันนี้ก็ไม่เอาครับ แว่นผมขอเป็น แว่นนี้ไหมไม่เอาครับไม่สวยไม่สวย นี่โหอย่างเท่ หมวกผมจะใส่เป็นหมวกแบบนี้ด้วยกันนะ หมวกอะไรดีครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับถ้า นะเดี๋ยวผมขอเป็นเหมือนหูฟังนี่ เหมือนนักแคสเกมเลย แต่ไม่เหมือนผมเลยนะ เอาหางอะไรดีผมขอเป็นหาง เป็น นี่ดาบครับผมจะทำเป็นเหมือนดาบ อะไรอย่างนี้ดี เอาอย่างนี้ครับ ไปฮะปกหลังครับผมขอเป็นปกหลังผมขอเป็นลายไทยฮะ มีฮะหลังสุดครับ ทุกคนจะเอาลายอะไรก็ได้นะ ไม่ถึงผมจะเอาบราซิลหรอกเพราะว่ามันบังผมก็เลยไม่เอาละ ก็ภาพก็ไม่เขียนอันนี้ก็จะไม่ผมก็จะไม่เขียนนะ ก็เสร็จแล้วครับ ไปกดตรงไหนครับ นี่กดเลยครับ โอเค นะครับ ทีนี้ก็ ขอให้กดไลค์ครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ อ๋อย้อมสีผมได้นะครับ ครับย้อมสีผมได้นะ ไปย้อมกันไหม ไม่ย้อมหรอครับผมไม่ย้อมดีกว่า สุดท้ายผมก็ สุดท้ายก็เสร็จแล้วครับ เนี่ย เนี่ย ไม่ เนี่ยไม่เอาแล้วครับ เสร็จทีนี้เราก็กดตรงไหนแล้วครับผมจำไม่ได้นะ ต้องกดตรงไหนครับไม่เอาเลย นะโอเคประมาณนี้ เสร็จแล้วกดตรงไหนนี่แหละผมจำได้นะ นี่ก็ผมก็จะจำไม่ได้แล้วนะเพราะว่า <laughs> ก็จะจำไม่ได้นะ โอเค แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ ก็ถ้าไม่เป็นนะครับก็ อาจจะลงแล้วก็ได้นะนะไปดู มันมายังอ่ะ ผมขอไปดูแป๊บนึงนะครับว่ามายัง นะครับภาพนี่ ไปดูที่ภาพนี้เลยครับ นี่ไงครับมาแล้วครับ ภาพมาเยอะเลยนะครับ มันจะลงมาให้เลยนี่ ครับก็เปลี่ยนได้เลยนะ จะเอาเหมือนเดิมอะเท่ดีนะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย ย ผมลืมอย่างหนึ่งครับ ก็ ผมลืมอย่างนึงโอเค มีบางคนบอกว่า แล้วจะลง YouTube ยังไงครับ นะครับ ก็วิธีการนะครับ ก็ ตอนแรกครับ ให้เรานะครับไปที่ YouTube ครับ เข้า YouTube นะครับ แล้วก็ไปช่องของตัวเองนะครับ แล้วก็
ขอโทรศัพท์หน่อย
นี่ก็มันก็จะอันนี้ให้ครับ เนี่ยแล้วก็มันจะขึ้นมาแบบนี้
โทรศัพท์อยู่ไหนอะ
มันก็บอกนะครับว่า
โทรศัพท์อยู่ไหน
มันคือเนี่ยโอเค เนี่ยพี่ผมกำลังหาโทรศัพท์นะครับ
โอ้ย
พี่ เฮ้ย ถ่ายคลิปอยู่
อ๋อถ่ายคลิปอยู่โอเคโทษที
นะก็ เนี่ยตอนแรกครับมันจะอยู่แบบนี้แล้วก็
สวัสดีครับกับผมอีกแล้วจากคลิปเกมเมอร์
มันบอกว่านะครับมันบอกว่ามันจะให้ตั้งรูปตรงนี้ฮะแล้วก็เรากดไปเลยแล้วก็ไปตั้งแค่นี้ครับ แค่นี้ครับก็ อีกอันนึงครับตั้งป้ายคนก็ตั้งแบบปกติของคนดีครับ ก็ตอนนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย